ทำไมบางคนดูเหมือนจะเก่งกาจแต่สุดท้ายกลับล้มเหลวไม่เป็นท่า หรือบางคนดูธรรมดาแต่กลับประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ หนึ่งในกุญแจสำคัญที่ซ่อนอยู่คือปัญญาที่แท้จริง วันนี้เราจะมาเปิดเผย หก ลักษณะของคนโง่ ที่มักหลงคิดว่าตัวเองฉลาด ซึ่งเป็นกับดักอันตรายที่อาจฉุดรั้งไว้ไม่ให้ก้าวหน้า การรู้เท่าทันลักษณะเหล่านี้ จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความผิดพลาด และนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง พร้อมทั้งมองเห็นสัญญาณเหล่านี้ในคนรอบข้างได้ เพื่อป้องกันตัวเองจากการถูกหลอกใช้ หรือตกเป็นเหยื่อของคนเหล่านี้ เส้นทางสู่ความสำเร็จไม่ได้ปูด้วยความรู้เพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยปัญญาในการนำความรู้ไปใช้ คนโง่มักติดกับดักรู้มากแต่ใช้ไม่เป็น หลงระเริงในความรู้ของตนจนมองไม่เห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้า เปรียบเสมือนคนสะสมหนังสือไว้เต็มบ้านแต่อ่านไม่จบสักเล่ม สุดท้ายก็ได้แค่ชื่อว่าเป็นเจ้าของหนังสือ แต่ไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากความรู้ในนั้นเลย ลักษณะแรกที่บ่งบอกถึงความโง่คือ การปฏิเสธความรู้ใหม่ๆ คนประเภทนี้มักยึดติดกับกรอบความคิดเดิมๆ มองว่าสิ่งที่ตนรู้คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ปฏิเสธที่จะเปิดรับเรียนรู้ หรือแม้แต่รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง เปรียบเสมือนกบในกะลาที่มองเห็นท้องฟ้าเพียงแค่ฝาชีครอบตัว ไม่รู้ว่าโลกภายนอกกว้างใหญ่เพียงใด ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความรู้ใหม่ๆผุดขึ้นราวกับดอกเห็ด การปิดกั้นตัวเองจากการเรียนรู้เท่ากับการปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ และปิดกั้นเส้นทางสู่ความสำเร็จของตนเอง ลองคิดดูว่า หากไม่มีใครกล้าตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆ โลกของเราคงไม่พัฒนามาถึงจุดนี้ เราอาจจะยังใช้ชีวิตแบบคนยุคหิน ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต และไม่มีเทคโนโลยีต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกสบายให้กับเราก็เป็นได้ คนฉลาดจะตระหนักเสมอว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด พวกเขาจะใฝ่หาความรู้ใหม่ๆ อย่างไม่หยุดยั้ง พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนความคิด และเปิดรับมุมมองที่แตกต่าง เพราะรู้ดีว่ายิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ ยิ่งเห็นถึงความไม่รู้ของตัวเองมากขึ้นเท่านั้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตอย่างแท้จริง ดังนั้นหากคุณรู้สึกว่าตัวเองเริ่มต่อต้านความรู้ใหม่ๆ หรือไม่เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นจงรีบพิจารณาตัวเองเสียใหม่ ก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อของความโง่เขลาโดยไม่รู้ตัว ลักษณะที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การชอบพูดมากกว่าฟัง คนโง่มักหลงไหลในเสียงของตัวเอง ชอบโอ้อวดคุยโวและพูดโดยไม่คิด โดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไร หรือต้องการฟังสิ่งที่ตนพูดหรือไม่ พวกเขามักจะพูดแทรกขัดจังหวะผู้อื่น และพยายามเปลี่ยนหัวข้อสนทนา เพื่อให้ตัวเองได้เป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจ การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความไร้วุฒิภาวะ แต่ยังเป็นการปิดกั้นโอกาสในการเรียนรู้จากผู้อื่นอีกด้วย เปรียบเสมือนคนถือไมค์ตะโกนอยู่คนเดียว โดยไม่ยอมฟังเสียงรอบข้าง สุดท้ายก็จะไม่ได้ยินสิ่งที่สำคัญจริงๆ การฟังคือทักษะที่ทรงพลัง คนที่ฉลาดจะรู้จักฟังมากกว่าพูด เพราะการฟังทำให้เราเข้าใจผู้อื่น เรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น และเปิดรับมุมมองใหม่ๆได้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราเติบโต และพัฒนาตัวเองได้อย่างรอบด้าน ดังนั้นหากคุณต้องการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง จงฝึกฝนการฟังอย่างตั้งใจ และเรียนรู้จากทุกเสียงที่คุณได้ยิน ลักษณะที่สามของคนโง่ที่ชอบคิดว่าตัวเองฉลาดคือ การไม่ยอมรับความผิดพลาด คนเหล่านี้มักจะโทษคนอื่นโทษสถานการณ์ หรือโทษสิ่งต่างๆรอบตัวแต่ไม่เคยโทษตัวเอง พวกเขามองว่าตัวเองสมบูรณ์แบบไม่มีข้อบกพร่อง และไม่เคยทำอะไรผิด เมื่อเกิดปัญหาขึ้นแทนที่จะมองหาสาเหตุที่แท้จริง และเรียนรู้จากความผิดพลาด พวกเขากลับเลือกที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบ และโยนความผิดให้คนอื่น เปรียบเสมือนคนเดินชนเสาแต่กลับโทษเสาว่ามาขวางทาง การกระทำแบบนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้สูญเสียความน่าเชื่อถือ แต่ยังปิดกั้นโอกาสในการพัฒนาตัวเองอีกด้วย เพราะการยอมรับความผิดพลาดคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และการเติบโต คนที่ฉลาดจะรู้จักวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหา และนำบทเรียนที่ได้ไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำอีก ดังนั้นหากคุณต้องการเป็นคนที่ฉลาดและประสบความสำเร็จ จงกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเองและเรียนรู้จากมัน เพราะความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด ลักษณะที่สี่คือ การขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น คนโง่มักมองโลกในมุมมองของตัวเองเพียงด้านเดียว ไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกหรือเห็นใจผู้อื่นได้ พวกเขามักจะตัดสินผู้อื่นจากภายนอกโดยไม่พยายามทำความเข้าใจ หรือมองเห็นคุณค่าในตัวผู้อื่นแม้แต่น้อย เปรียบเสมือนคนตาบอดสีที่มองเห็นโลกเป็นสีเทา ไม่สามารถรับรู้ถึงความสวยงาม และความหลากหลายของสีสันต่างๆได้ การขาดทักษะนี้ทำให้ไม่สามารถสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นได้ และมักจะสร้างความขัดแย้งหรือบาดหมางกับคนรอบข้างอยู่เสมอ ในทางตรงกันข้ามคนฉลาดจะมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูง สามารถเข้าใจและเห็นใจผู้อื่นได้ เพราะพวกเขารู้จักใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้าง และปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพและความเข้าใจ ซึ่งนี่เป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้นำ และเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสังคมที่น่าอยู่ ดังนั้นหากคุณต้องการเป็นคนที่ฉลาดและมีคุณค่า จงฝึกฝนตัวเองให้มีความเห็นอกเห็นใจ และมองเห็นคุณค่าในตัวผู้อื่น เพราะความเห็นอกเห็นใจคือสะพานเชื่อมโยงใจคน และเป็นรากฐานสำคัญของสังคมที่แข็งแกร่ง ลักษณะที่ห้าคือ การยึดติดกับความสำเร็จในอดีต คนโง่มักจะหลงระเริงและยึดติดกับความสำเร็จในอดีต โดยไม่พยายามพัฒนาตัวเองหรือแสวงหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม พวกเขามักจะนำความสำเร็จในอดีตมาคุยโว และใช้เป็นข้ออ้างในการไม่ต้องพยายามอะไรอีกต่อไป เปรียบเสมือนนักกีฬาที่เคยได้เหรียญทอง แต่กลับหยุดฝึกซ้อมและปล่อยตัวให้อ่อนแอ สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ให้นักกีฬารุ่นใหม่ที่ขยันฝึกซ้อมมากกว่า ความสำเร็จในอดีตเป็นเพียงบันไดขั้นหนึ่ง ที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า แต่หากเรายึดติดอยู่กับบันไดขั้นนั้นก็จะไม่สามารถก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้ คนฉลาดจะใช้ความสำเร็จในอดีตเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นบทเรียนในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง พวกเขาจะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่แต่จะมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ และพัฒนาตัวเองให้เก่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นหากคุณต้องการประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน จงอย่ายึดติดกับความสำเร็จในอดีต แต่จงใช้มันเป็นแรงผลักดัน และก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ลักษณะที่หก และเป็นลักษณะสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในวันนี้ คือการกลัวความล้มเหลว คนโง่มักจะกลัวความล้มเหลวจนไม่กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ พวกเขามักจะเลือกที่จะอยู่ในเซฟโซนทำสิ่งที่ตัวเองคุ้นเคย และหลีกเลี่ยงความเสี่ยง เพราะกลัวว่าจะล้มเหลวและเสียหน้าเปรียบเสมือนนกที่อยู่ในกรงทอง ถึงแม้จะมีความปลอดภัยและสะดวกสบาย แต่ก็ไม่สามารถโบยบินไปบนท้องฟ้าได้อย่างอิสระ เป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการและปิดกั้นศักยภาพของคนเรา ทำให้ไม่กล้าที่จะก้าวออกจากกรอบ และไม่กล้าที่จะไล่ล่าความฝันของตัวเอง ในขณะที่คนฉลาดจะมองว่าความล้มเหลวคือโอกาสในการเรียนรู้ และเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จ พวกเขาจะไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลวแต่จะลุกขึ้นสู้ และเรียนรู้จากความผิดพลาดเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ดังนั้นหากคุณต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต จงอย่ากลัวความล้มเหลวแต่จงกล้าที่จะลอง กล้าที่จะเสี่ยงและเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ เพราะความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ลองนึกภาพนักประดิษฐ์ชื่อดัง อย่างโทมัสอันวา เอดิสัน ผู้ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าที่เขาล้มเหลวนับพันครั้ง กว่าจะประดิษฐ์หลอดไฟที่ใช้งานได้จริงแต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ และยังคงมุ่งมั่นทดลองต่อไปจนกระทั่งประสบความสำเร็จ หากเอดิสันกลัวความล้มเหลว โลกของเราในวันนี้ก็คงไม่มีหลอดไฟฟ้าใช้ และคงไม่มีเทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัยอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ตัวอย่างของเอดิสันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นบทเรียนที่มีค่าที่จะช่วยให้เราแข็งแกร่ง และประสบความสำเร็จได้ในที่สุด นอกจากหกลักษณะที่กล่าวมาแล้ว ยังมีอีกหลายปัจจัยที่บ่งบอกถึงความโง่เขลาของคนเรา เช่นการหลงเชื่อข่าวลือการตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ การไม่รู้จักควบคุมตัวเองและการขาดสติ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอุปสรรคสำคัญที่ขัดขวางการพัฒนาตนเอง และนำไปสู่ความล้มเหลวในชีวิต ดังนั้นเราควรหมั่นสำรวจตัวเองอยู่เสมอ ว่ามีลักษณะใดที่บ่งบอกถึงความโง่เขลาบ้าง และพยายามปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ฉลาด และประสบความสำเร็จในชีวิต การที่เราเรียนรู้ที่จะระบุลักษณะของคนโง่ที่ชอบคิดว่าตัวเองฉลาด ไม่ใช่เพื่อที่จะไปตัดสินหรือดูถูกใคร แต่เพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเอง และป้องกันตัวเองจากการถูกหลอกใช้หรือเอาเปรียบ เมื่อเรารู้เท่าทันกลโกงของคนเหล่านี้ เราก็จะสามารถรับมือกับพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่อาจนำไปสู่ความเสียหายหรือความผิดหวัง ลองนึกภาพดูว่า หากคุณกำลังทำงานร่วมกับคนที่ชอบเอาความดีใส่ตัวโทษคนอื่น และไม่เคยยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง คุณจะรู้สึกอย่างไรบ้าง แน่นอนว่าคงไม่มีใครอยากทำงานกับคนแบบนี้ เพราะนอกจากจะสร้างความเครียดและความลำบากใจแล้ว ยังอาจทำให้ผลงานของทีมโดยรวมออกมาไม่ดีอีกด้วย ดังนั้นการรู้จักสังเกต และระบุลักษณะของคนเหล่านี้ จะช่วยให้คุณสามารถวางแผนรับมือ และป้องกันตัวเองจากปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ การเรียนรู้เรื่องนี้ยังช่วยให้เรามองเห็นตัวเองอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น บางครั้งเราอาจเผลอมีพฤติกรรมบางอย่าง ที่เข้าข่ายคนโง่ที่ชอบคิดว่าตัวเองฉลาดโดยไม่รู้ตัว เช่นการไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น หรือการยึดติดกับความคิดเดิมๆจนไม่กล้าลองสิ่งใหม่ๆ การสำรวจตัวเองอย่างตรงไปตรงมา และยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเอง คือก้าวแรกที่สำคัญ ในการพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นคนที่ฉลาด และประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงได้ และทั้งหมดนี้ก็คือ หก ลักษณะของคนโง่ที่มักคิดว่าตัวเองฉลาด ที่เราได้นำมาแบ่งปันกันในวันนี้ หวังว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อย และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นคนที่ฉลาดขึ้น มีปัญญามากขึ้นและประสบความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้น ผมขอสรุปใจความสำคัญของเนื้อหาทั้งหมดนี้อีกครั้ง หนึ่ง พวกเขาปฏิเสธความรู้ใหม่ๆ สอง พวกเขาพูดมากกว่าฟัง สาม พวกเขาไม่ยอมรับความผิดพลาด สี่ พวกเขาขาดความเห็นอกเห็นใจ ห้า ยึดติดกับความสำเร็จในอดีต สุดท้ายพวกเขากลัวความล้มเหลว ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหานี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ชอบตรงไหนหรือเคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้ ลองคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย สุดท้ายนี้ผมขอให้คุณผู้ฟัง มีความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต และที่สำคัญที่สุด ขอให้คุณเป็นคนฉลาดที่รู้จักใช้ปัญญา ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและมีคุณค่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีครับ